แล้วเว้ยเฮ้ย สวยครับเข้าฟรีเกมอีกามาครับรอบนี้มีกำไรแล้วเออได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันนะพี่นะได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันนะครับ โบบาเข้าไปครับดอกนี้หลับคูณสองเข้าไปครับ
คำเตือนวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตามอายุไม่ถึง สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะครับ
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยครับเฮียยักษ์เจ็ดแปดเก้านะพี่นะเออวันนี้ผมกับเกมนี้ครับผมนี่ครับหนีฝ่าแดนน้ำแข็งนะพี่นะผมบอกเลยว่าเกมนี้นะครับแพนกวินเนี่ยตีดุจัดนะบอกเลยว่าทุน หนึ่งพัน บาทวันนี้เดี๋ยวมาเล่นให้ดูครับนี่ครับเกมนี้นะพี่นะเออบอกเลยว่าตอนนี้อัตราการชนะนี่ครับขึ้นให้ดูก่อนเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยครับอ่ะก่อนไปรับชมเกมนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเฮียยักษ์ก่อนเลยนะพี่นะเออฝากกันหน่อยนะครับดันช่วยกันนะครับถ้ารักกันจริงนะพี่นะอ่ะไปกันเลยมาครับทุน หนึ่งพัน บาทครับ bet สิบเหมือนเดิมเลยพี่เออผมเทคนิคเดิมนะพี่นะลองก่อนสิบหมุนครับพี่เออมาลองก่อนสิบหมุนครับว่ามันไหลดีหรือเปล่าเกมนี้นะพี่นะเออไม่ใช่ไปเล่นไปตามแล้วมันไม่แตกไม่แจกไม่มานะพี่นะเออสวยครับมายังไง นั่นแหละเอ้ยอีกสี่ตัวนะอีกสี่ตัวเขาฟรีเกมเออยังครับพี่เออถือว่าไหลดีอยู่นะพี่ไหลนอกยังมาอยู่นะพี่นะเออไหลนอกยังมาอยู่นะพี่นะไหลนอกยังมาอยู่ เดี๋ยววันนี้ทุนหนึ่งพันบาทเดี๋ยวดูสิครับจะบวกเท่าไหร่นะพี่นะเออจะบวกเท่าไหร่นะพี่นะมายังไงเออสวยครับเอจ่ายแล้วยังไงครับเหลือสามหมุนโบบาเข้าให้ครับเป็นเคครับ อีกสามตัวเท่านั้นครับถ้าจ่ายสวยครับผมมาแล้วครับผมเออเกมนี้เข้าง่ายนะพี่นะแต่บางทีเข้าแล้วก็ไม่จ่ายก็มีนะพี่นะมาเดี๋ยวมาดูหมุนนี้ครับมันเป็นการหมุนซ้ำนะพี่นะนี่ครับ เอสี่ตัวครับปั๊บสีม่วงครับหนึ่งสองสามสี่ครับมันจะมาบวกใส่นี่นะพี่นะถ้าอันนี้เต็มสิบมันจะเพิ่มหมุนถ้าอันนี้เต็มสิบมันจะเพิ่มคูณนะพี่นะอ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหพี่ดูดิโอ้โหเข้าฟรี เฮ้ยเข้ามาทำไมอ่ะพี่ดูเก้าสิบสองบาทอ่ะไม่ซีเรียสนะพี่นะมันเข้าง่ายอยู่แล้วครับเกมนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวโดน bet หนักนะเฮียบอกก่อนเดี๋ยวโดน bet หนักนะบอกก่อนเออมานี่ขยับ bet หน่อยพี่มา bet ที่สิบแล้วกันค่อยๆขยับไปครับไปสิบหมุนครับค่อยๆขยับไปครับพี่น้องครับเออ เฮียบอกเลยเกมนี้ถ้าจ่ายจ่ายหนักมากๆนะพี่นะเออถ้าจ่ายจ่ายหนักนะครับผมเคยเล่น bet สิบ bet ห้านะพี่นะแตกเป็นหมื่นก็มีนะพี่นะเกมนี้นะผมบอกก่อนเออใครอยากตามอยากเล่นนะพี่นะลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะพี่นะเออแจกฟรีให้ด้วยสำหรับ เอ ไอ ดูเปอร์เซ็นต์ครับมาสามหมุนยังไงเนี่ยโอ้โหเออสวยครับผมปลาปลา สวยครับเป็นควิดดอกนี้มาดิสามร้อยหกสิบครับหวานเยียบครับมาแล้วเข้าฟรีเกมมาดอกนี้ยังไงได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับหมุนซ้ำไปหนึ่งทีสวย โบบะเออ ยังไงเนี่ยเอ้ย โอ้โห ดูดิ พี่ชายเอ้ยเข้าไม่แจกเลยอ่ะเออเข้าไม่จ่ายเลยอ่ะแต่เกมนี้มันเข้าง่ายนะใครเล่นอยู่น่าจะรู้นะพี่นะเออมาขออนุญาตโอ้ยสวยว่ะเฮ้ย ดอกนี้อุ้ยไหลด้วยเอาละเหลือหนึ่งตัวยังไงบันเทิงศิลป์ ไม่มานะพี่นะมาครับทุนสองพันแล้วขออนุญาตขยับ bet สี่สิบแล้วกันไปสิบหมุนครับมาแต่ดำแต่ดำไปครับสวยครับโบะหมุนแรกครับจ่ายรัวๆนะพี่นะช่วงนี้นะเอออัตราการชนะมันเยอะนะพี่นะผมบอกเลยว่าเกมมันกำลังแตกกำลังแจกกำลังจ่ายนะพี่นะเออถ้ามีแนวทางดีๆแบบนี้นะพี่นะมาเล่นนะพี่นะไม่มีเสียแน่นอนครับผมบอกเลยใครอยากตามรีบตามเลยพี่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยลุยครับผมยังไงโบ๊ะบาดอกนี้มาแปดร้อยสี่สิบแปดบาทแล้วยังไง ขอเก็บตัวคูณหน่อยยาวๆไปได้ไหมเอออย่างนั้นแหละมาครับผมมาแล้วป่ะพันยี่สิบสี่บาทสวยๆเออพันยี่สิบสี่บาทสวยๆยังไง โอ้โหเอ้ยอย่าเพิ่งว่าวดิลูกโอ้โหเอ๊ะไปไวจัดเลยพี่เอ้ยไปไวจัดเลยพี่เอ้ยเออ ไม่ลงไม่ไหลให้เลยอะไม่ลงไม่ไหลให้เลยอะเออ ไม่ลงไม่ไหลเลยนะพี่นะรัวเลยครับไป bet สี่สิบพักก่อนแล้วกันมา สวยครับผมเออดอกนี้ยังไงไหลแล้วเฮ้ยไหลแล้วเว้ยเฮ้ย สวยครับเข้า free game อีกามาครับรอบนี้มีกำไรแล้วเออได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันนะพี่นะได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันนะครับ โบบาเข้าไปครับดอกนี้หลับคูณสองเข้าไปครับโบเข้าไปเก้าร้อยเป็นสี่บาทหวานเจี๊ยบ มาครับยังไงต่อครับเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยเออเหลืออีกหนึ่งหมุนนะยังไง หมุนยังมาอยู่โบเข้าไปครับมาอีกหนึ่งพันสี่สิบแปดบาท ไปครับคูณสามเข้าให้แล้วครับ เออมันต้องงั้นครับสวยครับผมจ่ายตัวม่วงมาแล้วครับพี่เออเพิ่มไปอีกหนึ่งหมุนครับสวยๆครับไหลแล้วครับดอกนี้ ยังไงครับทุนเออทุนพันหนึ่งนะพี่นะทุนพันหนึ่งนะพี่นะจะบวกเท่าไหร่ครับใจเย็นอย่าเพิ่งจบดิไอ้กินเอ้ยไอ้กินให้ใจเย็นก่อน เอ้ยกินเองจะจบเร็วไปแล้วขอหน่อยตัวหนึ่งลูกโอ้โหเรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยไม้นี้นะพี่นะเออได้อยู่นะพี่นะเออมันก็ได้อยู่แหละเพราะว่าทุนมาหนึ่งพันนะพี่นะไม้นี้ดูดิบวกมาสี่พันห้าแล้วนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปถอนก่อนแล้วกันเออได้ค่าน้ำค่าขนมแล้วใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบผมนะครับผมแจกให้ฟรีๆครับนี่ครับปิ๊ง เอ ไอ แบบนี้นะพี่นะลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับมาวันนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเฮียด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ